ครับ
เป็นไงครับอันนี้ของทางหลวงไหนครับ
อันนี้เอ่อทางหลวงของกองทัพบกครับคุณพี่คุณพี่เอ่อมาจากส่วนไหนครับพี่พอพอดีตรงเนี้ยเอ่อเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวเราคุยกับผมก็ได้ครับ
อืม อ่าทำไมฮะ
ผมหัวหน้าชุดเนาะก็
อ่าทำไมนะครับ
เอ่อ ไม่ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามถามความประสงค์ก่อนว่าว่าพี่คุณพี่มาจุดประสงค์เพื่ออะไรครับ
อันอันนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนว่า อ่ามานำเสนอครับ
ครับผมพี่พี่อยู่อยู่ช่องไหนพี่
อ่ามัน
พี่พี่พี่ฉัตรพลเนาะฉัตรพล เอ่อมีมีนักข่าวมาขอสัมภาษณ์ครับพี่พี่อยู่พี่อยู่ส่วนไหนพี่ สืบสวนคดีอาญาข่าวอาชญากรรม
อืม
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับได้
อ่ะ พี่ยศอะไรใช่ก่อนยศอะไร
ผมร้อยตำรวจเอกครับพี่ร้อยได้ได้ครับได้ครับ
รถบเอกเนาะโอเคครับได้ครับ โอเครถบเอกได้ครับโอยานขออนุญาต
พี่ฉัตรพลเนาะ โอเค
รถบเอกอนุญาต
โอเคครับ ข่าวอาชญากรรมโอเค โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้พี่พี่ฉัตรฉัตรพล
ใช่
อ่าต้องต้องอ่า อ่า
นำเผยแพร่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
อ๋อครับพี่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 จากจังหวัดไหนครับพี่
เป็นไปตาม อยู่กรุงเทพครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพเนาะอ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ ครับ
อันอย่างนี้เดี๋ยวพี่พี่ฉัตรพลครับอันนี้ on air อยู่หรือเปล่าครับพี่
ครับ on air อยู่ครับ
แล้วก็คืออยาก ผมอย่างนี้พี่ผมผมก็ไม่ไม่ไม่อยากอ่าจะ
เขา นะ ไม่ไม่เขาตรงไปตรงมาโปร่งใสตรวจสอบได้ครับคุณมี
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ได้ได้ครับพี่
มีอะไรปิดบังไหม
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
โอเคโอเคถ้าโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่ใช่ปัญหาถูกต้องไหม
ครับ ได้ครับ ได้ได้ครับได้ครับโอเค
โอเคอ่ะ อ๋อ
ไม่เป็นไรครับเราคุยกันดีๆเนาะผมก็พูดดีเนาะพี่เนาะ
อ่ะไม่ไม่ไม่มีปัญหาผมผมมาผมมาไม่ใช่แบบศัตรูครับ
ผมผมก็พูด อ่าอ่าได้ได้ครับพี่
เรามานำเสนอนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ในฐานะผู้สื่อข่าวครับ
ได้ครับได้ครับ
หรือว่าคุณจะห้ามผม
ไม่ไม่ไม่อ่าไม่ได้ห้ามหรอกครับแต่ก็คือในส่วนข้อมูลพรบข้อมูลส่วนบุคคลเนาะพี่เนาะ
โอเค โอเค อ่ะอันนี้เข้าใจครับไม่ต้องสอนผมครับ
อันนี้พี่เข้าใจใช่เนาะโอเคโอเค
อันนี้ศึกษามา ยี่สิบ กว่าปี
อ๋อได้ครับพี่
ตั้งแต่วินัยตำรวจ
ฮะ
ประมวลจริยธรรมตำรวจ
ครับผม
มีกี่ข้อ
อันนี้อันนี้ต้องไปต้องไปเปิดดูได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค โอเค ไม่ต้องเปิดดูครับไม่ต้องเปิดดูนะ
อันอันนี้พื้นที่ปฏิบัติงานที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตจริงๆนะนะขอ
โอเค อันนี้คุณกำลังอันนี้ผมนะ
โอเค ไม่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 ได้ว่าอะไรครับพี่ไม่ได้ว่าอะไรก็คือก็คืออ่า
อ่านะ อันนี้คุณกำลัง
โนโนไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรหรอกครับ
ห้ามจะไม่ไม่ห้ามฮะทำไมกันผมไว้อ่ะ
แต่ ก็ก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานพี่ก็คือ
อ่าไม่เกี่ยวครับอันนี้ถนนหลวงครับ
ครับผม
อันนั้นศาลา
ครับผม
ศาลาใครครับ
ก็ ของของกรมทางปกติเลยครับ
อ่าไม่ใช่ครับอ่าอันนี้อันนี้
ครับผม
ไปภาคประชาชนใช่ไหมผู้โดยสารใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคอ่าผู้โดยสารใช่ไหม
ก็ก็มีเอ่อ
อ่าหัวหน้าด่านอยู่ไหมใครหัวหน้าด่านโอเค
อยู่ครับผมผมนี่แหละครับผมนี่แหละครับ
อ๋อหัวหน้าด่าน
ใช่ครับใช่ครับ
ร้อยตำรวจ
ร้อยตำรวจเอกครับ
เอก
ครับผม
ชื่อนามสกุล
อันนี้ผมผมขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าใจอีกทีหนึ่งเนาะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ประมวลจริยธรรมคุณ
โอเค
คุณคุณคุณไม่ผ่านแล้วนะครับ
ครับ
อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนเส้น หมายเลขยี่สิบสี่
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นพี่ใจใจเย็นก็คือก็คือผมผมผมเองอ่ะผมก็
ครับโชคชัยเดชอุดม ฮะ เดี๋ยวผมจะทำรายงานไป
ผม
ถ้าคุณยัง
ครับพี่
ถ้าคุณยัง ปิดกันปิดกั้นผู้สื่อข่าว
โอ้ไม่ไม่ได้กีดกันเลยพี่อันนี้อันนี้ผมก็คุยกันดีๆได้ครับพี่
โอเคเราคุยกันดีๆเมื่อกี้ โอเคไปไปคุยกันที่ใน
ได้ครับพี่พี่พี่ฉัตรเนาะ
ในศาลาดีกว่า
อันนี้
ในศาลาดีกว่าอากาศร้อน
เอาเอาเอาที่รถพี่ดีกว่าพี่ผมก็ว่าอากาศร้อนที่รถพี่ก็ได้ครับ
อันนี้อันนี้คือคุณคุณคุณมีอะไรปิดบังผมแน่นอนเอาละครับไม่เป็นไรถ้างั้นผม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปิดบังครับไม่ ไม่ได้ปิดบังไม่ใช่ปิดบังนะพี่นะโอ้เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่พี่ขอขอขออนุญาตเถอะขออนุญาตเถอะนะครับ
ผมรายงานข่าวเลย นะ อันงั้นผม
ไม่
อ่าครับท่านผู้ชมครับตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่โปร่งใส
ก็คือก็คือ โอ้ไม่ไม่อย่าอย่า
จะไม่สามารถตรวจสอบไปได้นะครับ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกล่าวหากัน
ร้อยตำรวจเอกนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับผม
อย่าอย่าเพิ่ง อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกล่าวหา น้องน้องขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
อ่านี่นะฮะ
พี่ผมผมไม่อนุญาตให้ให้บันทึกภาพผมนะพี่เนาะ
คุณในระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ขอขออนุญาต อ๋อใช่พี่ใช่พี่
คุณแจ้งความผมได้
ได้ครับเขาเขาจะแต่แต่ไม่แจ้งหรอกพี่ไม่แจ้งหรอกก็คือก็คือพี่
เอาได้ไหม ไม่คุณใช้อำนาจของพี่ได้
ครับผม
ผมใช้อำนาจของผม
ครับผมก็ตรวจสอบพวกอาวุธปืนนะครับสิ่งของผิดกฎหมายยาสูบบุหรี่แล้วผม
อ้าว อันนั้นอันนั้นหน้าที่ของคุณ
ใช่ใช่ครับ
นะ
เนาะพี่เนาะ
อ่า
อันนี้อันนี้ผมผมขออนุญาตจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีภารกิจช่วงช่วงเย็นต่อพี่เดี๋ยว
โอเค อันนี้ อันนี้อันนี้บอกกัน
เขาจะขอขอขออนุญาตนะครับ
หน่วยงานไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
ครับครับ ได้ครับได้ครับ
เบอร์เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูป้ายก่อนได้ไหมดูป้ายก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับชื่อชื่อผมเลยพี่ชื่อผม
มามามาไปดูป้ายก่อนเดี๋ยวขอขอขอไป
ได้ครับ อันอันนี้อันนี้มันเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานพี่เดี๋ยวผมผม
ขอไป อ่านะครับตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่า
ขออนุญาตครับพี่แดดแดดก็ร้อนพี่แดดก็ร้อน
ทุกคน ดูนะครับท่านผู้ชมครับดูได้เลยนะครับ
ครับผมครับผม ครับผม
อ่าท่านผบตรนะครับ
อ่า โอ้ใจเย็นๆพี่ใจเย็น
ผบตรครับท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับตอนนี้
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นใจ
ท่านร้อยตำรวจเอกท่านนี้นะครับไม่ยอมบอกชื่อนะครับแล้วก็ยังเอามือปิดบังกล้องสื่อนะครับ
ครับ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  ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ก็คือ
เพื่อปิดบังอำพรางอะไรสัก อย่างหนึ่งนะ
no no ไม่ไม่ไม่ได้อำพรางอะไรเลยพี่ไม่ได้อำพรางอะไรเลย
ข้างในนะครับตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่านะครับไม่ทราบนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่แต่คือผมไม่อนุญาตให้ให้บันทึกภาพผมแค่นั้นเองเอาพี่เนาะ
อ่า โอเค เอาบันทึกภาพคุณโอเคครับลบได้เออบันทึกภาพคุณเดินไปข้างหน้า
โอเคเนาะเนาะ ได้ได้พี่ได้ คุยคุยกันดีๆดีกว่าเอาเอาเอาที่เอาที่รถของพี่ดีกว่าไม่เป็นไร
เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า ไม้มันร้อนฮะไปข้างหน้า
รถพี่พี่ก็ติดติดแอร์ได้ครับไม่เป็นไร
ผมสงสัยว่าท่านข้างหน้าคุณจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
มีแน่นอน
โอ้จะมีอะไรเหรอพี่จะมีอะไร
โอเคคุณอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมรายงานผม
ได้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 ครับได้ครับพี่โอเคเนาะโอเคเนาะ
โอเคตอนนี้คุณไม่โปร่งใส ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับท่านผู้ชม
โอเคเนาะ โอ้ เราจะตรวจสอบ อะไรเหรอพี่ผมก็ทำงานปกติผมทุกทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกต้องครับพี่
ครับ ตัวนี้นะครับ
ทุกทุกอย่างถูกต้องจริงๆโอ้มันถูกต้องอยู่แล้วครับถ้าถ้าไม่
ถูกต้องยังไงผมยังไม่เดินเข้าไปดูเลย ผมยังไม่เดินเข้าไปดูเลย
คำสั่งอะไรทุกอย่างมีหมดทุกอย่างพี่แล้วก็
ขอดูได้ไหม
ได้ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้
เปิดดู
ได้ครับได้ครับอ่า
ไม่ถ่าย
อ่าได้ได้ครับพี่
นะฮะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ประมวลจริยธรรม
ได้ครับพี่ได้ครับ
จรรยาบรรณตำรวจ
โอเค
ทางหลวง นะอันนี้ของกำกับการไหนนะ
หกครับหกครับ
อ่ากองกำกับการหกนะครับเดี๋ยวอ่าจดไปให้พี่หนุ่มด้วยนะครับ
ครับ
อ่าท่านผู้ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับจดให้พี่หนุ่มด้วยครับพี่หนุ่มสงสัยนะครับ นะสงสัยแล้วนะครับตอนนี้ กองกำกับการหก
นี่ครับพี่ มีมีถูกต้องมีถูกต้อง
ของสุรินทร์สุรินทร์ใช่ไหมตัวนี้ของอะไร
อันนี้อันนี้เขตเขตของจังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะ
ครับผม
กองกำกับการหกสุรินทร์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไหนขอดู
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ก็คือคำสั่งมันมีอยู่แล้วมันถูกต้องอยู่แล้ว
ไม่ละครับอันนี้ผมว่าไม่โปร่งใสไม่เป็นไรผมไม่เข้าไปครับ
แต่คราวนี้ โอเคโอเค
ผมไม่เข้าไปผมอยู่ตรงนี้อ่ะผมอยู่ตรงนี้เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้ทาง
โอเค อ่าดูดูแค่ตรงนี้ก็พอดูแค่
ผู้สื่อข่าวโดนกีดกันนะครับ
โอ้ไม่ได้โดน
โดนกีดกันนะครับโดนปิดกั้นนะครับเพื่อไม่ให้เขาไปในพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับอันนี้ซึ่งเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขออนุญาตขออนุญาตพี่พี่ไปได้เลยครับพี่เชิญเชิญเลยครับไปได้เลยครับ
<laughs> ถนนหลวงนะครับหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
<laughs> อ่าใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับเอากระดาษมาปิดกั้นสื่อนะครับ
พี่ผมขอ ขออนุญาตขออนุญาต
ท่านผู้ชม อันนี้ถือว่าคุกคามสื่อหรือไม่
ขออนุญาตจริง ไม่ไม่คุกคามไม่คุกคามไม่
ปิดกั้นสื่อหรือเปล่าครับท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับดูด้วยกันนะครับสดๆนะครับสดๆนะฮะ
ขออนุญาตพี่ก็คือ
ข้างในนะครับข้างใน
วันวันนี้ก็เนาะพี่เนาะวันวันหยุดวันวันวันหยุดธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งก็
อ่าเห็นไหมฮะ เข้าใจ
แต่ ไม่ไม่เห็นต้องต้องทำอย่างนี้ผมผมขี้เกียจอธิบายพี่ไม่ใช่ว่าโปร่งใสจริงๆพี่โปร่งใส
อันนี้ โปร่งใส ไม่สามารถตรวจสอบได้
ครับตรวจสอบได้อยู่พี่ตรวจสอบได้
อ้าวได้ยังไงอ่ะ
ก็ก็นี่ไงครับก็คุยกับผมอยู่นี่ครับ
อ้าวผมชื่อขอชื่อด้วยดิ
นี่ครับผมก็ชื่อนี้แหละครับ
ไม่ไม่อ่านไม่ได้ครับเชื่อการบัง
นะครับ
ไม่ผมจะทำรายงานถูกไง
ได้พี่นั้นไม่ถ้าผมรายงานผมผมก็ต้องไปชี้แจงดิพี่ผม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 ก็ผมก็หน่วยผมจริง
อ่ะอ่ะ ไม่ แน่นอนครับ ถ้าคุณบอกชื่อผมตอนนี้ผมจะไม่รายงาน
เอาไม่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
ในลองดูลองดูของดูกันแล้วกันลองของนะคุณอยากลองของนะ
เอาพี่ มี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 อยู่พี่ชื่อชื่อผมก็ปกติเนาะ
โอเคโอเคเปิดมาเปิดมาอ่ะ
เอาไม่ไม่เป็นไรพี่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรเปิดนะฮะ
งั้นนะขอขออนุญาตขออนุญาต
ประมวลจะได้ทำไม่ได้นะครับ
ก็คือ
กองกำกับการหกใช่ไหม
ครับผมครับผม
กองกำกับการหกจังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้กำลังปิดกั้นนะครับกำลังปิดกั้น
ครับ ครับผมครับ โอเค
<laughs> กำลังปิดกั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ขออนุญาตจริง เราคุยกันดีๆเราเราก็คุยกันตลอดอยู่แล้วสื่อมวลชนก็ทำงานประสานสอดคล้องกับตำรวจเวลามีอุบัติเหตุ
เอา แน่นอนเข้าใจคุณเข้าใจอยู่แล้ว
เวลามีอุบัติเหตุมีช่วยเหลือประชาชนพวกผมก็ช่วยเหลือกันตลอดครับพี่
นะ อ่า ก็ดีครับ
นะครับเรา
อันนี้ของคุณเนี่ยผมผมเชื่อแล้วว่าโปร่งใสแต่ไม่สามารถตรวจสอบได้
โอ้ โอ้โหพี่นั้นขอขออนุญาตเดี๋ยวมันช่วงนี้ภารกิจเยอะพี่ผมก็ไม่อยากจะเข้าไปอธิบายอะไรอย่างนี้พี่เนาะ
อ่า ผมว่ามีอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน
ไม่ไม่มีหรอกพี่ออกใบสั่งอย่างเดียวตรงนี้
ไม่รู้ผมยังไม่เห็นผมยังไม่เชื่อ
เขาออกใบสั่งแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเครื่องออกใบสั่งมาให้ดูนะครับ
ผู้สื่อข่าวไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าผู้สื่อข่าวแค่ยังไม่ได้เข้าไปในเขตของ
ครับ
อ่าเขตทางเดินรถนะฮะยังไม่เชื่อเลยนะฮะยังไม่เชื่อเลยตอนนี้ยังโดนปิดกั้นอยู่ระหว่างหน้าด่าน
ครับครับ ครับ
นะครับ ป้ายร้อยห้าสิบเมตรตอนนี้ผู้สื่อข่าวดูแล้วฮะยังไม่มีร้อยห้าสิบเมตรป้ายก่อนเข้า
โอ้
กล้องไม่รู้ว่าเปิดหรือไม่เปิดผู้สื่อข่าวยังไม่รู้ข้างในศาลาผู้โดยสารพรรคประชาชน
ครับ
นะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไร
ครับปกติพี่ปกติปกติถูกต้องทุกอย่างครับพี่
อ่า ครับคุณ
มีถูกต้องทุกอย่างเนาะขอ
ท่านผู้กอง
ครับผม
ร้อยตำรวจเอกพูดยังไงก็ถูกต้อง
ครับพี่
แต่ว่าตาสายตาผู้สื่อข่าวนี้ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นครับยังไม่เชื่อว่า ในการตั้งด่านเป็นไปตาม คำสั่งและระเบียบตลด่วนที่สุดของท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขอ๋อไม่ใช่ของท่านอะไรนะ
ครับ ครับพี่พี่ทราบอยู่แล้ว
ดำรงศักดิ์
พี่ทราบอยู่แล้ว
ดำรงศักดิ์กิติประภัสอ่าผมติดคนเดิมเพราะคนเดิมเขาไม่ได้เรื่องไง
ครับครับ ครับผมครับผม
คำสั่งคนเดิมเหมือนสั่งขี้มูก
โอ้ยดูพี่ไปว่าเขา
นะ อ่าผมว่าเลยอ่าเรื่องจริงครับ
พี่พี่จะไปว่าเขาทำไมพี่ อย่าไปพาดพิงเขาไม่เป็นไรอย่าไปว่าเขา
สภสนต่างๆเนี่ย
ครับครับครับ
เขาไม่ได้ มีความหมายกับคำสั่งเลยแม้ท่าน
โอ้ครับครับพี่ครับพี่
ท่านปัจจุบันนี้นะท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสออกมาเนี่ย
ครับผมครับผม ครับครับ
เขายังไม่ทำตามเลย
โอ้ครับผมแต่ผมก็ทำตามระเบียบทำตามคำสั่งทางตำรวจอีกครับพี่
นะ ผมเชื่อนะครับว่า
ผมพูดดีอยู่เนาะพี่ผมผมคุยดีผมคุยดีอยู่เนาะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ ถ้ามาจากชั้นประทวน
ครับใช่ใช่พี่ผมผมมาจากนั้นแหละใช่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 
นะครับมาจากชั้นประทวนนี่น้อยคนที่จะมีวุฒิภาวะ
ครับผม
จะมีคุณวุฒิวัยวุฒิ
ครับผม
นะครับน้อยคนนะครับ
ครับผมครับผม
ส่วนมากจะห้าวเป้ง
โอ้ห้าวยังไงพี่ครับ
อ่าและหลายอย่างในคลิปไปดูเอา
ก็ได้ได้พี่ได้ได้ได้
นะฮะ แต่ส่วนมาก
ครับพี่
จะมีคุณวุฒิวัยวุฒิเนี่ย
ครับผม
จะเป็นทั้งสัญญาบัตร
ครับ
ที่จบจากมาจากจาก
แต่ชั้นประทวนใช่ไหมอ่า
ชั้นประทวน นะครับ วันนี้เขาจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิสูง
ครับผมครับผม
เยอะและมีส่วนเสียนี่น้อย
ครับ ครับผม
ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
แต่มาจากชั้นประทวนเนี่ย
ครับ
คือว่าจะผู้กองเลื่อนไหลหรือผู้หมวดเลื่อนไหลหรือ
ครับผม ครับครับที่พี่เคยเจอมาเป็นเป็นยังไงบ้างพี่
อ่า จะห้าวเป้ง แล้วก็จะปิดกัน
แล้วแล้วแต่คนแล้วแต่คนหรือเปล่าพี่
จะปิดกันจะนู่นจะนี่จะนั่นจะนั่นอันนั้นอันนี้นี่นี่
ครับครับครับ จะใช้คำพูดรุนแรงอะไรงั้นเหรออ๋อมันอันนี้อันนี้ผมผม
ใช่ครับ จะไม่ค่อยเปิดเผยความลับ
ครับ
ที่อันนั้นอยู่
อันนี้ผมผมก็ต้องดูแล
นะ
ทีมงานผมด้วยเนาะผมผมก็ไม่อยากไม่อยากไม่ไม่อยากให้เขาให้เขาต้องไปชี้แจงอะไรกันด้วย
โอเคท่าน ผู้บังคับการนะครับผู้บังคับการนะครับ ดูไลฟ์สดนะครับผ่านเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับตอนนี้ผมถ่ายทอดสดๆนะครับ
โอเคโอเค
ท่านดูพฤติการ
ครับครับครับ
พฤติกรรมแต่ผมขอชมท่าน นะ
ครับครับผู้ผู้กองก็ได้ครับพี่ครับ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 พี่ครับ
ร้อยตำรวจเอกท่านนี้อ่าผู้กองนะ ก็ถือว่าโอเคยังยังปิดกั้นสื่ออยู่นะฮะท่านผู้ชม
ครับครับ ขอเนี่ยผม
ผมยังสงสัยนะครับว่ามีอะไรอยู่
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวผมกลับถึงกรุงเทพนะครับ
เออเออ
ผมจะทำหนังสือ
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
ขอคำชี้แจง
ครับตรวจสอบได้พี่ตรวจสอบได้
ว่าทำไม
ครับ
ปิดกั้นสื่อ
ครับครับไม่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นจริงๆพี่ไม่ได้ปิดกั้นเราเป็นเป็นเป็นพื้น
นะ อ้าวปิดกั้นยังไงฮะเดินสกัดเลย
เป็นเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานนี้น้องขอขอ
พื้นที่ปฏิบัติงานของคุณอยู่ไหน
นี่นี่นี่แหละพี่นี่กล้องนี่แหละครับ
ไม่ใช่อันนี้ศาลาพักผู้โดยสาร
มันก็มันก็โอ้เราผมไม่เถียงพี่แล้วผมไม่เถียงพี่แล้วโอเคเนาะ
ไป ศาลาพักผู้โดยสารนะครับ
ผมไม่เถียงคุณพี่ดีกว่าเนาะ
คุณรู้ไหมประชาชนมีสิทธิ์อะไร
ก็มีสิทธิ์ใช้รถอะไร
ตามรัฐธรรมนูญปีเท่าไหร่
อันนี้อันนี้ต้องไปดูหนังสือพี่ผมผมครับผม
อ้าว คุณรู้ไหม
ครับ ถ้าครับทราบผมผมทราบสิทธิของประชาชนดีผมเวลาผมผมอ่า
อ่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราเท่าไหร่
ผมเจอประชาชนผมก็พูดดีๆครับผม
อ้าวพศหกสิบมาตราเท่าไหร่
ครับผมอันนี้อันนี้ต้องไปดูไปดูตามหนังสือครับพี่
อ้าวผมบอกคุณคุณไม่รู้
ได้ได้ครับพี่ได้ได้ไม่เป็นไรครับได้
อ่าผมจะบอกคุณ สิทธิมนุษย์ประชาชนนี่ใช้สิทธิมนุษย์ตามสิทธิของปีหกสิบ
ครับ ครับผม
อ่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบมาตราห้าสิบมาตราเจ็ดสิบแปด
ครับผม ครับพี่
นะ
อันนี้พี่จบกฎหมายหรือเปล่าทำไมเราดูมีความเชี่ยวชาญดีพี่
ไม่ครับ ไม่ครับ ผมดู
อ๋อดูดูตลอดนะพี่
แล้วผมลุยทุกด่านดูทุกด่านแล้วร้องเรียนทุกที่
โอเคโอเคได้ ครับ
นะ
โอเค
อ่า
ได้ครับได้ครับพี่นั้นนั้น
นะครับ อืม
เอ่อผมผมเคารพพี่เนาะผมเคารพพี่เนาะไม่เป็นไรเนาะ
เอาตกลงแล้วว่า ตกลงตรงนี้ผมเข้าไม่ได้
ผมขออนุญาตจริงๆพี่ขออนุญาตจริงๆ
อ่าตกลงตรงนี้ผมเข้าไม่ได้ พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เขตห่วงห้าม
ครับ
เป็นที่ทำงาน
ครับ
ของทางรัฐหน่วยราชการประชาชนห้ามเข้าไปเด็ดขาด
ครับครับ แค่แค่เฉพาะช่วงนี้พี่เฉพาะช่วงนี้
ห้ามเด็ดขาดว่ามีอะไรหรือเปล่ากล้องเปิดหรือเปล่า
ไม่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 ขนาดนั้นพี่ เปิดเปิดพี่เปิด
กล้อง body camera มีหรือเปล่าเปิดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ละนายมีกี่คน
มีครับมีมีครับมีครับ มีครับมีครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ขออนุญาตพี่ขออนุญาต
I am sorry
โอเค
police police I am sorry
ครับผมก็ sorry พี่เหมือนกัน
ใช่ไหม
โอเค
อ่ะ
น้องพี่เนาะ
ทั่วประเทศนะครับ
ครับครับ
ดูเลยนะครับ พี่หนุ่ม ในฐานะผู้สื่อข่าว
ครับพี่
บรรณาธิการบริหารเองนะครับยังโดนปิดกั้นแค่นี้นะครับ
ครับครับ
อยู่ตรงนี้นะครับถ่ายรถพี่หนุ่มเองครับตรงนี้นะครับเส้นสองสี่นะครับพี่หนุ่มนะเส้นสองสี่นะครับ
ขอ ครับครับพี่ครับ ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาต
อ่าผู้กองอะไรพรรคอะไรเนี่ยพรรค
ครับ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 ผมครับ
อ่าพรรคดีนรงค์นามสกุลพรรคดีนรงค์ใช่ไหม
ครับครับ ขอขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับ
อ่ามาดูก็ชื่อก่อน
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
อ่านะฮะ
ครับพี่
ดูเลยครับท่านผู้ชมครับดูไปเลยนะฮะเป็นยังไงครับ
ครับ ครับครับ
ประมวลจริยธรรม คำสั่งของท่าน ดำรงศักดิ์กิติประภัส ผมว่า แกก็ไม่สนใจเท่าไหร่เพราะอีกไม่กี่เดือนแกก็เกษียณแล้ว
อ๋อจะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ไหมเออว่า
ครับ
ผมเชื่อเลยผู้ว่าบัญชาแต่สนสพน้อยสนสพมาก
ครับ
แต่ท้องที่แม้แต่ทางหลวงอะไรก็ช่าง
ครับพี่
เขาจะไม่ค่อยให้ความสนใจ แหวกระเบียบตลอด ใช่ไหม
แต่วันนี้ผมขออนุญาตผมผมคุยกับพี่ดีอยู่เนาะพี่เนาะผมผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบกระโชกโคกฮากอะไรนะพี่เนาะ
นะ อ่าดีโอเคจะได้ แต่ว่าผมอยากรู้แค่นั้นเองว่าข้างในทำอะไรกันอยู่
ขออนุญาตพี่ก่อนเนี้ย
กล้องแต่ละคนเปิดหรือเปล่า
มีมีทุกคนครบทุกคนครับพี่ครับผม
มีทุกคนครับแต่ปิดก็มีครับดัมมี่ก็มีครับ
ครับครับโอ้เปิดทุกคนครับสั่งตาม
มีอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะกล้องดัมมี่
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มี
มันมีหลายท้องที่ครับ
อ๋อครับอันนี้อันนี้พี่ไปดูมาทุกท้องที่แล้วใช่ไหมครับโอเค
มีหลายท้องที่ครับ แน่นอนครับ กรุงเทพปริมณฑลทั่วราชอาณาจักร
ครับครับ
นะแถวสุรินทร์นี่สังคมทั้งคายก็รู้จักผมดี
พี่พี่พี่ดูมาแล้วใช่ไหมพี่โอเคโอเคครับ
อ่า เขาเป็นมิตรผมดีหมดแหละนะ
ได้ครับผมก็เป็นมิตรกับพี่
นะ
ผมก็ไม่ได้เป็นเป็นอะไรเลยเนาะพี่เนาะ
อันนี้ผู้การภาคหกใช่ไหม
ครับผม
ผู้การทางหลวงภาคหกนะครับ ท่านชื่ออะไรครับ ท่านผู้การครับท่านผู้การท่านผู้การทางหลวงภาคหกครับ
โอเคโอเค
วู้ท่านผู้การ สองสี่ หลักกิโลเมตรเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวพี่ค่อยไปดูอีกทีก็ได้
หลักกิโลเมตรเท่าไหร่วะ
ครับ ครับผมครับผม
อะ เส้นสองสี่นะครับขาเข้า ปราสาทใช่ไหมข้างหน้า ปราสาทใช่ไหม กองกับการหกทางหลวงฮะกองหกนะครับ ตรงนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้ในพื้นที่นี้ยอมรับว่า
ขอขออนุญาตขออนุญาตพี่ขอ
ผู้สื่อข่าวเองโดนกีดกั้น
ไม่ปิดกั้นไม่ปิดกั้นอะไรขนาดนั้นเราพี่
นะครับ โดนกีดกั้น
ครับครับ
โดนคุกคามหรือว่าคุกคาม
ถ้าถ้าปิดกั้นก็ไม่ให้ถ่ายแล้วพี่อันนี้พี่ยังถ่ายได้เนาะขอขออนุญาตขออนุญาต
อ่าอ่า นะ โอเคนะครับแค่นี้นะเดี๋ยวผมทำหนังสือนามสกุลณรงค์
ได้ได้ครับพี่ขอขอบคุณมาก ได้ได้ได้ครับได้
อาจจะได้ฮะณรงค์ณรงค์อะไรนะณรงค์ไอ้พักดีณรงค์
ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตพี่ขออนุญาตขออนุญาต
อ่า โอเคไปพี่ไปแล้วนะ
ขอขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ตรงนี้ไม่โปร่งใส
โอ้โปร่งโปร่งใสอยู่พี่โปร่งใส
ไม่สามารถตรวจสอบได้ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับไม่สามารถตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้อยู่พี่
เขาทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับตรงนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ตอนนี้ผู้สื่อข่าวยังไม่เห็นกับตา
มีทุกอย่างมีทุกอย่างครับถูกต้องทุกอย่างครับ ครับครับพี่ ครับไม่ไงพี่กล้องวงจรปิดอะไรมีทุกทุกอย่างทุกอย่างครับถูกต้องทุกอย่างเนาะ
ไม่ไม่ไม่ มีแต่ไม่เปิดเพิ่งจะเปิดก็มี
โอเคพี่โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเวลาพี่เนาะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับเห็นเห็น
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูทั่วโลกนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับพฤติการพฤติกรรม แต่น้องร้อยตำรวจเอกเขาก็อัธยาศัยดีแต่ยังปิดกั้นสื่ออยู่นะครับ
ขออนุญาตเลย ครับครับ
อ่ะเราไม่เข้าก็ไม่เข้านะครับเพราะว่าเป็นเขตที่ห่วงห้าม
ขอขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ของหน่วยงานราชการครับ
ครับครับ
ภาษีประชาชนนะ ประชาชนใช้เส้นทางเดินถนนใช้เส้นทาง
ครับพี่
แล้วก็ศาลาศาลานี้ก็เป็นศาลาพักผู้โดยสาร ไม่ใช่ที่ทำงานของหน่วยงานราชการ ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เป็นการละเมิดสิทธิประชาชนหรือเปล่า
โอ้ไม่ไม่ละเมิดหรอกพี่ ตำรวจก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันพี่ก็ก็ใช้ใช้ได้เหมือนกันครับเป็นเสมือนประชาชน
นะ โอเคนะฮะ อ้าวฝากผู้การทางหลวงอีกทีนะครับผู้การทางหลวงภาคหก
โอเคพี่โอเคโอเค
นะครับ หัวหน้าด่านนามสกุลพักดีอ่า
ขออนุญาตพี่ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
อ่า โอเคไป
โอเคครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เข้าผมก็ไม่เข้า
ครับครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะถ้าคุณปิดบังก็ปิดบังไป
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ขอบ
ไม่เป็นไรโอเคไป ปิดบังไปปิดบังไปทำอะไรก็ทำกันไป เดี๋ยวผมตรวจสอบนะ
ได้ครับพี่ครับพี่
อ่าอ่านะกรุงเทพกรุงเทพเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนี่แหละ
วันนี้ไปกรุงเทพเลยหรือเปล่าครับ ได้พี่ได้พี่
แล้วคุณไปดูคลิปย้อนหลัง
ได้ได้พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะทั้งยูทูบ ทั้งอะไรคุณไปดูนะ
ได้ครับชื่ออะไรนะข่าวอาชญากรรมอะไรครับพี่ข่าวอาชญากรรม
ว่าคุณ อ่า อ่าอ่าดูดูดูอ่านะ
สืบสวนครับผม โอเคครับพี่พี่ฉันขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เอออ่านะ อ่าไปดูนะฮะโปร่งใสไม่สามารถตรวจสอบได้ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ อ่า เห็นไหมฮะอ่ะเราเดินทางนะฮะ โปร่งใสไม่สามารถตรวจสอบได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูต่อไปนะฮะ นี่ไงครับอยากนำเสนออย่างนี้ไงครับ พฤติการพฤติกรรม นะครับ การปฏิบัติหน้าที่นะครับโปร่งใสหรือไม่อย่างไรไอ้คำพูดอ่ะมันพูดได้นะฮะ ไอ้คำพูดพูดได้แต่ในด่านนะ ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันใช่ไหมครับ ไม่ทราบว่าเขามีอะไรกันอ่ะ ฝากผู้การทางหลวง นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ กองหกกองหก จังหวัดสุรินทร์นะ เดี๋ยวผมจะ search ดูนะโอเคเฮ้ยวันนี้วันหยุดนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่าน เจอกันคลิปต่อไปข้างหน้าครับสวัสดีครับ